ครับ สำนักงานการวิจัยแห่งชาติก็จะใช้โอกาสนี้นำเสนอผลงานความก้าวหน้าด้านสิ่งประดิษฐ์และนวัตกรรมของคนไทยจากทุกภาคส่วน ตั้งแต่ระดับภาคการศึกษาภาครัฐและเอกชน ในช่วงปีที่ผ่านมาปีนี้นะครับผลงานจากเด็กๆชั้นประถมศึกษาตอนปลายได้รับการคัดเลือก มานำเสนอเป็นครั้งแรกมากกว่า สองร้อย ผลงาน รวมไปถึงผลงานของนักวิจัยระดับมืออาชีพรวมกันแล้วกว่า สองพัน ผลงาน มีเยาวชนมาสนใจจำนวนมากนะครับ เราไปดูผลงานเหล่านี้ในรายงานคุณธีรุต นิมโรธรรม
แม้วันแรกของงานวันนักประดิษฐ์ครั้งที่ ยี่สิบหก ในปีนี้จะเป็นวันอาทิตย์ แต่ก็คับคั่งไปด้วยนักเรียนนักศึกษาที่มาเดินชมสิ่งประดิษฐ์และนวัตกรรมใหม่ๆ โดยสำนักงานการวิจัยแห่งชาติได้คัดเลือกผลงานเหล่านี้มาจากเครือข่ายภาคการศึกษา ภาครัฐและเอกชน รวมกันกว่า สองพัน ผลงาน มานำเสนอภายใต้แนวคิด สิ่งประดิษฐ์และนวัตกรรมไทย ความท้าทายของประเทศ ปีนี้เป็นครั้งแรกที่ได้นำผลงานสิ่งประดิษฐ์และนวัตกรรมของนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาตอนปลายมาจัดแสดงร่วมกับการประกวดผลงานในโครงการนักประดิษฐ์รุ่นจิ๋วซึ่งมีโรงเรียนจากทั่วประเทศมาร่วมแข่งขันน้องๆจากโรงเรียนบ้านดอนศรีเสริมกสิกรจากจังหวัดน่านได้พัฒนาสวนน้ำไฮโดรโปนิกขึ้นโดยใช้วัสดุจากถังปั่นผ้าสแตนเลสที่แข็งแรงและทนทานกว่าโฟมซึ่งการใช้รูปแบบการปลูกพืชในวงกลมก็สามารถประหยัดพื้นที่และใช้ข้อดีจากแรงโน้มถ่วงให้พืชดูดซับสารอาหารต่างๆได้ดียิ่งขึ้น
เราจะกลับหัวของพืชตามแรงโน้มถ่วงของโลกครับจากรากพืชเนี่ยจะไปสัมผัสกับสารละลายธาตุอาหารของพืชครับแล้วก็การหมุนแบบนี้จะช่วยเพิ่มแก๊สออกซิเจนแล้วก็จะทำให้พืชของเราเนี่ยโตเร็วได้ขึ้นอีก
อนาคตเนี่ยอาจจะมีแอปพลิเคชันอะไรแบบนั้นในการช่วยดูว่ากี่โวลต์แล้วดูอายุของพืชสามารถปรับระดับความเร็วได้อะไรแบบนี้ค่ะ
ส่วนน้องๆชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าจากโรงเรียนจงรักสัตว์วิทยาก็นำวัตถุดิบที่มีอยู่ในพื้นที่จังหวัดปัตตานีของพวกเขาอย่างต้นตาลมาพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์ไข่มุกจากน้ำตูวะหรือน้ำตาลสดเพื่อเพิ่มมูลค่าให้กับผลิตภัณฑ์ท้องถิ่นและประยุกต์ได้กับเมนูหลากหลายทั้งน้ำตาลสดไข่มุกตูวะหรือชานมไข่มุกตูวะก็ทำได้
ไข่มุกตูวะครับ ทำมาจากน้ำหวานจากต้นตาลครับเราก็จะนำน้ำตูวะ มาต้มกับน้ำตาลเว้นสิบแปดกรัมให้ละลายและเดือด แล้วก็เราก็จะเติมแป้งมันเพิ่มและปั้นแป้งให้เป็นก้อนกลมๆจากนั้นเราก็จะต้มในน้ำที่เดือดจนกว่าแป้งจะใสสุดท้ายน้ำแป้งที่สุกตักใส่ในน้ำตาลหนุดเหลวครับมันจะคล้ายๆกับไข่มุกทั่วไปเลยครับ
สำหรับผลงานด้านเทคโนโลยีก็มีน้องๆจากโรงเรียนวัฒนาวิทยาลัยพัฒนาเครื่องนับก้าวเพื่อการออกกำลังกายขึ้นโดยต่อยอดจากการเขียนโค้ดในไมโครบิตออกมาเป็นสายรัดข้อมืออัจฉริยะที่สามารถใช้งานได้ง่ายส่วนผลงานระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายก็มีความเข้มข้นขึ้นมาอีกขั้นมีทั้งการใช้เทคนิควิศวกรรมการนำซอฟต์แวร์รวมไปถึงเทคนิคการสกัดสารมาช่วยสร้างผลงานเช่นแคปไซเคิลฟิล์มพริกลดปวดแบบละลายได้ด้วยความร้อนโดยเป็นการผสานสารสกัดจากพริกและโปรตีนจากเกล็ดปลา ร่วมกับการประคบร้อนเพื่อบรรเทาอาการปวด ซึ่งทั้งหมดนี้จะแสดงอยู่ในโซนสิ่งประดิษฐ์และนวัตกรรมระดับเยาวชน
ในตลาดแถวบ้านในตลาดแถวบ้านผมอะครับมีการทิ้งเกล็ดปลาเป็นจำนวนมากพวกผมได้เห็นถึงปัญหาในในจังหวัดของตัวเองครับจึงได้เอาเกล็ดปลาครับมาสกัดเป็นตัวเจลาตินจากเกล็ดปลาครับได้นำมาใช้เพื่อขึ้นรูปเป็นตัวฟิล์มแคปไซเคิลตัวนี้ครับตัวของเจลาตินของเราครับมีน้ำเป็นส่วนประกอบซึ่งโดย base ของสารสกัดพิษของเราครับเป็นน้ำมันซึ่งน้ำมันมันจะไม่ละลายในน้ำครับพวกเราจึงต้องทำให้มันเป็น emulsion เพื่อที่จะ รวมกับตัวของเจลาตินได้ครับ
ขณะที่ผลงานวิจัยและนวัตกรรมระดับมืออาชีพปีนี้มีผลงานวิจัยและวิทยานิพนธ์หนึ่งร้อยห้าผลงานในสิบสองสาขาวิชาการและผลงานประดิษฐ์คิดค้นหกสิบสองรางวัลในเก้าสาขาวิชาแต่รับรางวัลในวันนักประดิษฐ์ซึ่งทั้งหมดต่อยอดสู่การค้าเชิงพาณิชย์และภาคอุตสาหกรรมแล้ว ดร.วิภารัตน์ ดีอ่องผู้อำนวยการสำนักงานการวิจัยแห่งชาติระบุว่าการวางรากฐานของงานด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีให้กับเยาวชนตั้งแต่อายุยังน้อยเป็นสิ่งสำคัญในการพัฒนานักวิจัยและนักประดิษฐ์ไทยซึ่งการได้สัมผัสและพูดคุยกับผู้พัฒนาผลงานโดยตรงจะทำให้เกิดการแลกเปลี่ยนความร่วมมือการเรียนรู้ด้านประสบการณ์ให้กับเยาวชนและกลุ่มนักประดิษฐ์สู่การพัฒนาต่อยอดและปรับใช้จริงได้ในอนาคต
ใช้วิธีว่าเริ่มต้นจากฐานเลยก็คือนำน้องๆในระดับประถมปลายนะคะป สี่ ป ห้า ป หก มาเข้าร่วมเทียบเคียงบ่าเคียงไหลกับการประกวด ไอ นิว เจน กับพี่ๆรุ่นมัธยมอาชีวะอุดมน้องๆในระดับ ประถมปลายเนี่ยสามารถที่จะสร้างผลิตกรรมที่แก้ไขปัญหาจากโจทย์ในชีวิตประจำวันแล้วก็เป็นโจทย์ที่มาจากเรื่องของการเรียนการสอนอันนี้ค่ะเป็นสิ่งที่จะเป็นต่อยอดให้น้องๆเป็นนักประดิษฐ์ที่เก่งขึ้นในอนาคต
งานวันนักประดิษฐ์ครั้งที่ ยี่สิบหก ยังมีผลงานสิ่งประดิษฐ์และนวัตกรรมอีกหลายชิ้นที่น่าสนใจจาก หก ด้าน ประกอบด้วยด้านความมั่นคง เกษตรสร้างมูลค่า อุตสาหกรรมและบริการแห่งอนาคต นวัตกรรมการเรียนรู้ สังคมผู้สูงวัยและผู้พิการรวมถึงนวัตกรรมสีเขียว โดยงานจะจัดต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ หก กุมภาพันธ์นี้ ตั้งแต่ เก้าโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็น ที่ศูนย์นิทรรศการและการประชุมไบเทคบางนา ธีรุต นิมโลธรรม ข่าวสามมิติ รายงาน
พักสักครู่ครับกลับมาช่วงหน้ามาดูบทสรุปแบดมินตันไทย